ด้วยนะครับมื้อนี้ครับผม
ได้มาแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีครับ
ครับผม
ผมหนุ่มโลดฟิชชิ่งครับลูกชายครับผม
แม่นครับ
พูดไปล่ามาเพิ่นว่า ก็เลยอยากให้พ่อเอาคูบอันตัวเล็กนี่มาประกอบนำนี่ครับผมเพิ่นเอาตัวนี้มาล่ามาครับผมผมก็ไปธุระครับผมมาบ่ทันครับ
แม่นครับเปิดกล้องบ่ทันเนาะ
ขากล้องก็บ่ได้เอามาครับสิสร้างขากล้องไว้ด้วยครับผมนี่
สร้างอันนี้อยู่
ว่าสิสร้างขากล้องน้ำ
ง่ายแน่จังน้อยนะครับ
น้ำฟิชคิงแม็กนี่แหละครับผม
แม่นครับผม
ว่าสิมีบ่ขากล้องครับ
แม่นครับ
สิสร้างขากล้องมันลำบากครับผม
ลำบากนะครับเนาะ
นี่ครับผมเพิ่นได้มาตัวนี้เด้อครับเด้อทำงาน
แม็ก
ฟิชคิงแม็กทำงานมาอู้หูใหญ่
ใหญ่
กระสงชะโดครับ
กระสงชะโด
กระสงชะโดครับผมกับฟิชคิงแม็ก
เดี๋ยวครับเบิ่งตัวงามๆเลย
โอ้
ดูตัวมัน
โอ้โห
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งตา ดูลายดูลายเน้นลาย
โอ้ ลือหลีครับ
หางเบิ่งหาง
โอ้
หางลาย
หางลายครับผมนี่
โอ้หางมัน
ก็ลือหลีครับผมสะดงกระโชครับผม
เออ
ครับผม
ดูกระสงเนาะครับ
สะโดกระสง
นะครับเนาะ
ครับผมใหญ่หลีนี่
ตัวนี้มีประมาณโลอยู่โลอยู่กระสงตัวนี้
ครับ ครับผม โอ้จัดมาเพิ่นก็เลยอ่ะบาดนี้เพิ่นว่า
โลหนึ่งโลสอง
อยากให้เอามาประกอบน้ำแน่เพราะเป็นวิธีเพิ่นว่านี่เป็นเกียรตินะครับ ผมมาฮอดเฮือนปั๊บนี่เอามาเลยครับผมนี่
นี่ครับ
แต่ว่าเป็นฝีมือของ
แม็กฟิตคิงเนาะครับเนาะฟิตคิงแม็กใช่ไหมครับ
ครับผม
ฟิตคิงแม็กใช่ไหมครับ
ฟิตคิงแม็กครับผมเป็นฝีมือของตัวนี้ครับ
แม่นครับนี่ครับ
แต่ว่าแม่หมานกับสิมาทำการกับตัวนี้นะครับเมื่อวานยอดคลิปมึงได้ครับตีปั๊บซับกลับเลย ครับ
ครับ
เฮ้ยอันนี้จะเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับผม
เออ
ก็กระสงสะโดสะโดกระสง ครับผมนี่สะโดกระสงงามดีครับผม
นี่ครับใส่ประมาณโลเศษโลกว่านะครับ
สายเอาอยู่นะครับเด้อรุ่นนี้ก็โอ้กระจอกกระจอกเลยครับรุ่นนี้
เออตรงว่าแบบ
กระจอกไปเลยรุ่นนี้
เออตรงว่าแบบเอาร้อยมานำเลยทีเดียว
ครับผม
ใส่นี่ของแบรนด์ฟิตคิงเนาะ
ครับผมโอ้สุดยอดนะครับ
ยอดครับ จ้าจ้า
โอ้โอ้ลึกลึกลึกใหญ่
เดี๋ยววัดก่อน
วัดเบิ่งดูครับ
แล้วมันก็ศอกพอดีเป๊ะๆแหละครับศอกเกินศอกไปนิดนึงเกินศอกไปนิดนึง
ที่ลึกลึกลี
เกินมานิดนึง
ครับ
ใหญ่ครับตัวนี้มีโลเศษๆแน่นอน
ครับผม
ตัวนี้มีโลเศษ
แต่ว่าสายนี่นุ่มขนาดเนาะครับเนาะซับปลานี่นุ่มขนาดครับ
ใช่นี่
เออซับมานี่นุ่มนุ่มแบบมาบุรูเมื่อเลยเด้
หมุนแบบ
เออบูเมื่อเจ้าของว่าเจ้าของหมุนนะครับ
แม่นครับผมมัน
อยากให้ใส่กันทุกคนนะครับเด้ออยากให้ใส่น้ำกันทุกคนจะได้เออมันแม่นความเมาอยู่บ่
แม่นครับ
บ่แม่นบ่แม่นนุ่มโลดโม่บ่จ้าว่าซั่น
จ้าแต่ว่า
บ่แม่นโม่นะครับ ผมก็ซื้อน้ำเพิ่นนะครับ
มีคลิปมีคลิป
ซื้อน้ำเพิ่นแต่ว่า
มีคลิปการเทสายครับ
เห็นใจเพิ่นครับผมพอเพิ่นก็บ่เอาแพงก็สิเห็นใจ
แม่นครับ
เพราะเมาสิไปหลอมละลายแต่ละอย่างแต่ละสิ่งเนาะครับเนาะ
เข้ากันได้นี่บ่ได้ธรรมดาเลยครับผม
ต้มสิไปละหลอมให้มันเป็นอันนั้นอันนี้ต้มสิประกอบโอ้ยมันก็ใช้เวลาอยู่ครับผม
ครับใช้เวลาใน
บ่ว่าเรื่องค่าพื้นค่าไฟเนาะ
แม่นครับ
ผมโอ้ยอมรับยอมรับยอมรับท่านอีหลีใจดีมีเมตตาหมานซ้ำ
แม่นครับหมานซ้
อุ้ยคูบ้า 500 คูบ้า MX 500 แล้วก็ตัวเล็กใจใหญ่
แม่นครับ
แล้วก็ฟิชคิงแม็ก ทำงานหนักครับผม
สามตัวอยู่เดี๋ยวนี้
อู้ มาแล้วครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวนี้ครับผม ย้อนคลิปเบิ่งได้ มีแต่บิ๊กๆ ครับผม มานี่ลีเลย
แม่นครับ
ได้
อันครับผม
รับรองเมียไม่ด่า กลับบ้านเมียไม่ด่า
เออ คันใส่พี่เด้
โอ้ โอ้ย พ่อแม่เอ้ย ตัวใหญ่แฮง
อ่ะ
โอเคครับผม
ยอดครับผม
ครับผม เดินตามคลิปต่อไปครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ